เข้ามาใหม่หนึ่งคันครับกับ Toyota Camry 2.0G คันนี้นะครับคันนี้เป็นปี 2019 ครับจด 20 ครับ ตัวรถสวยๆอย่างนี้เลยครับนี่สีดำสวยๆอย่างนี้เลยครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดครับ มาพร้อมไฟโปรเจคเตอร์ครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างครับ นี่ตัวรถสวยๆเลยครับ ใครที่กำลังตามหาอยู่โทรเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับ คันนี้เป็นล้อเดิมนะครับ เป็นล้อเดิมขอบ 16 ครับรัดยาง 215 60 R16 ครับ ใครที่ตามหาไม่ผิดหวังแน่นอนครับ รถไซส์ผู้บริหารแบบนี้ครับ รถสวยๆอย่างนี้เลยครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดครับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวครับ นี่ตัวเหลี่ยมตัวสันสวยๆอย่างนี้เลย ครับ นี่ครับ ไฟท้ายครับดวงโตๆอย่างนี้เลยครับ ตัว Camry 2.0G นะครับนี่ตัว 2.0G ครับ มาพร้อมไฟทับทิมคู่ล่างครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันรถคันนี้คมชัดมากครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใครที่ตามหารถใช้งานอยู่ครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 759,000ครับ นี่ครับ ภายในครับ นี่ครับ ฝาประตูครับสวยๆอย่างนี้เลยครับ มีม่านบังแดดมาให้ครับ นี่ม่านบังแดด สวยๆแบบนี้เลยครับ อันนี้เป็นเบาะหนังดำนะครับ ภายในดำครับ เบาะตึงๆครับ สภาพสวยไม่ช้ำไม่ย่นครับนี่ที่พักแขนครับ วางแก้วน้ำได้ครับ นี่ครับ ที่พักแขนสภาพสวยครับ มาพร้อมแอร์ตู้หลังครับ ไม่ต้องกลัวร้อนครับ เย็นฉ่ำแน่นอนครับ สำหรับ Toyota Camry คันนี้ครับ นี่ครับ เป็นกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรา warranty ให้ครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ คันนี้มาพร้อมกุญแจ smart keyless นะครับ ใช้ปลดล็อกประตูแบบ Smart Entry นะครับ นี่ครับ ออปชั่นเหลือๆล้นๆครับ อันนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับนี่เซ็ตที่นั่งได้คนขับ เป็นกระจกปรับไฟฟ้าครับพับไฟฟ้ามีระบบ central lock ครับ กระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับ เป็นออโต้ครับ สติกเกอร์ยังติดอยู่เลยนะครับ นี่คันนี้มาพร้อม เบาะปรับไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะใช้งานปกติครับ ลื่นไหลครับ ไม่ต้องห่วงครับคันนี้ คันนี้ใช้ปุ่ม push start นะครับ เหยียบเบรกเพื่อความปลอดภัยครับ นี่เครื่องเงียบๆนิ่งๆเลยครับ อย่างนี้เลยครับ ใครที่ตามหาไม่ผิดหวังแน่นอนเลยครับ โทรเลยครับ 064-740-2432 ครับ หรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับ คันนี้มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับ มี cruise control นี่ครับ สามารถปรับโหมดแต่งโหมดตรงนี้ได้ครับ นี่ครับ คันนี้ได้หน้าจอ touch screen นะครับ เป็นระบบ Air Auto ครับ นี่เป็นระบบ Air Auto Dual ซ้ายขวาด้วยครับนี่ สามารถตั้งได้ครับ ปรับอิสระสองฝั่งครับ ใครที่ตามหานี่ไม่ผิดหวังแน่นอนครับรถสไตล์นี้ครับ คอนโซลหน้าดำนะครับใหญ่ๆอย่างนี้เลย เดินเส้นด้วยสีขาวครับ นี่เดินเส้นตัดอย่างนี้เลยครับ เล่นเหลี่ยมเล่นสันสวยมากครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ 155,588 กิโลนะครับ มาพร้อมกับหน้าจอคลาสสิกอย่างนี้เลยครับ แอร์เย็นเพลงเพราะครับไม่ต้องห่วงครับ นี่ครับหน้าจอ touch screen ครับ touch screen ได้ปกติครับ ลื่นไหลครับไม่ต้องห่วงครับ นี่สามารถ manual ตรงนี้ก็ได้ครับนี่ จะกดตรงนี้เลยก็ได้ครับเป็น touch screen ครับ นี่ครับระบบแอร์ auto ครับ สบายครับคันนี้เย็นฉ่ำครับ นี่ครับฟังก์ชันเพิ่มเติมครับ มีช่อง USB AUX ครับ ไฟ 12 โวลต์ครับ 120 วัตต์ครับ นี่อยู่ตรงนี้คอนโซลกลางนะครับเป็นสีดำครับ ตัดด้วยสีขาวอย่างนี้เลยครับสามารถวางแก้วน้ำได้ครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ นี่มีเบรกมือไฟฟ้าตรงนี้ครับ นี่ครับคันนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะสวยๆอย่างนี้เลยครับดูสปอร์ตครับ รัดเข้ารูปพอดีครับนี่ ครับ ลื่นไหลอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ ลื่นไหลอย่างนี้เลยนี่ครับ ตัวเบาะตึงๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับไม่มีช้ำเลยครับตึงๆอย่างนี้เลยครับ เจ้าของดูแลมาดีมากครับ นี่ครับ ใครชอบแต่งหน้าบนรถนี่สบายครับไม่ต้องห่วง ตัวรถคลีนๆอย่างนี้เลยครับ นี่ สวยๆอย่างนี้เลยครับใสๆอย่างนี้เลยครับไม่เปื้อนไม่เปิดครับ ไม่ต้องห่วงครับซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับสนใจโทรเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ นี่กับ Toyota Camry 2.0G ปี 19.20 ครับ อันนี้เลขไมล์ 155,588 กิโลครับ พร้อมราคา 759,000 บาทครับเดี๋ยวพามาชมภายในห้องเครื่องครับว่าจะสวยขนาดไหนครับ นี่ครับพาชมภายในห้องเครื่องครับ คันนี้เครื่องเงียบเครื่องนิ่งมากครับ สวยๆอย่างนี้เลยครับตัวฝาประตูครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันรถคมชัดครับ นี่ครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันอย่างนี้เลยครับเม็ดอาร์คเดิมโรงงานหมดครับ แห้งๆอย่างนี้เลยครับเม็ดอาร์คเดิมตำหนิเดิมครับรอยต่อเดิมครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับเรา warranty ให้ครับ ตัวขอบยางอย่างนี้เลยครับนี่แน่นๆอย่างนี้เลย เราชมภายในห้องเครื่องกันนะครับว่าสวยขนาดไหนนี่ครับตัวเหลี่ยมตัวสันคมชัดครับคันนี้ นี่ครับ เบ้าโช้คเดิมๆครับแขนคานเดิมครับ ร่องรอยเดิมๆโรงงานครับรอยพับเดิมเม็ดอาร์คเดิมตำหนิเดิมครับไม่ต้องห่วงครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนครับ นี่ครับรูกลมๆอย่างนี้เลยครับ นี่ครับตัวเบ้าโช้คตัวเหลี่ยมตัวสันนี่ครับเม็ดอาร์คโรงงานครับ นี่ เครื่องนี่ครับแห้งๆอย่างนี้เลยครับ ไม่มีฉ่ำไม่มีเยิ้มครับ นี่ครับให้ดูกันชัดๆเลยครับ ใครที่ตามหาอยู่โทรเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยครับ นี่ครับตัวฝากระโปรงครับสวยๆเลยครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับ เดี๋ยวเราเก็บทำความสะอาดให้ครับไม่ต้องกลัวครับนี่ครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับ เรารีวิวให้เห็นกันจะๆเลยครับ นี่สติกเกอร์เดิมโรงงานครับแผ่นกันความร้อนนี่สภาพยังดีอยู่เลยนะครับคันนี้นี่ ครับสติกเกอร์ครับ เดิมๆโรงงานครับ ใครที่สนใจ เจ้า Toyota Camry 2.0G ปี 19 จด 20 คันนี้โทรเลยครับ 064-740-2432 ครับหรือแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยครับ รถสวยๆกำลังรอท่านอยู่นะครับ แล้วเจอกันในราคา 759,000 บาท